แต่ในขณะคนไทยเองเนี่ยยังมองว่าเอ๊ะพระของเราเนี่ยมีทรัพย์สินเป็นทรัพย์สินจริงเหรอทำไมอยู่ในวงนี้ มีราคาแต่ไปอีกวงหนึ่งมันไม่มีราคา ขอให้ท่านเข้าใจไว้ว่าอีกวงหนึ่งเนี่ยมันอีกรูปแบบหนึ่ง การทำธุรกิจอะไรก็ตามนะฮะถ้าท่านบิดเบือนข่าวสารข้อมูลเป็นเท็จเนี่ยมันไม่ยั่งยืนนะครับยุคนี้เป็นยุคข่าวสารที่มีความเที่ยงตรงนะครับระบบพื้นฐานอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง การเรียนรู้การสื่อสารข้อมูลเกิดขึ้นได้รวดเร็วมาก ยังไงก็ตามข้อเท็จจริงก็ต้องปรากฏครับ และไม่ต้องนอยไปนะว่าพระไม่ต้องน้อยใจว่าพระท่านเนี่ยไม่มีมูลค่าหรือไม่มีตอนนี้ทั่วโลกเขามองเห็นแล้วครับว่าพระเครื่องของเรา นะฮะมีมูลค่าขนาดไหน นะครับ ขอฝากไว้ด้วยนะครับโอเคครับตอนนี้เราได้เวลาแล้วนะฮะ
ครับ ครับขอบคุณอาจารย์ปู่ด้วยครับสำหรับข้อมูลนะครับ ต่อไปนะครับขออนุญาตเรียนเชิญคุณสัญญาพุทธิเกิดบัณฑิตนะครับ รองประธานกรรมการผู้จัดการสภาอุตสาหกรรมขออภัยครับรองประธานกรรมการผู้จัดการนะครับ บริษัทซาโต้ทราเวลลิ่ง59 จำกัดนะครับ แล้วก็ สภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ ขอเรียนเชิญครับ ขอเสียงปรบมือให้ด้วยครับ ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับขอแนะนำตัวเองก่อนนะชื่อ นายสัญญาพุทธิเกิดบัณฑิตครับเป็นรองประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะฮะวันนี้นะก็พอดีอาจารย์แหม่มนะฮะอาจารย์เชิญมาว่าให้มาดูเกี่ยวกับการประกวดพระเครื่องยังไงและอีกอย่างหนึ่งผมอยู่ในภาคอุตสาหกรรมเกี่ยวกับว่าจำหน่ายสินค้าสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับผมวันนี้นะผมดูว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์มากๆแล้วเพราะว่าเราดูว่าพระพุทธเกี่ยวกับเรื่องวงการท่องพระเครื่องเนี่ย แค่รู้จักนะฮะแต่ไม่รู้จริงแต่วันนี้ผมมาตั้งแต่เช้านะครับผมมาตั้งแต่เช้าเนี่ยเราได้รู้จักและรู้จริงนะฮะวันนี้เลยช็อกมาหลายๆอย่างนะเพราะภาคอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเนี่ยคือเราพา นักท่องเที่ยวนะฮะไปตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆแต่พระเครื่องเนี่ยนะเราก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปที่ไหนดีเราอยากจะที่มีแหล่งที่มีมาตรฐานนะฮะก็เหมือนกับซอฟต์พาวเวอร์ที่มี
ครับ
พุทธศิลป์พุทธคุณและพุทธทาสวันนี้เมื่อกี้ก็ได้เจอกับอาจารย์บอกเฮ้ยเราจะทำยังไงดีว่าพระเครื่องที่จำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวเนี่ยมีที่มีมาตรฐานนะฮะไม่ใช่ว่าเอาเคยเอาให้เป็นนักท่องเที่ยวแล้วไปหลอกแบบก๊อปปี้อย่างนั้นไม่ดีวันนี้เรามีแค่เฉพาะคนไทยเราก็อยากจะวันหนึ่งข้างหน้านะฮะอนาคตเราก็อยากจะให้มีนักท่องเที่ยวที่สนใจนะฮะสนใจเกี่ยวกับพระเครื่องเนี่ยให้มาร่วมจอยกันที่นี่ด้วยดีไหมครับผมนะฮะ
ครับ
เพราะว่าปกตินะปกติเรื่องท่องเที่ยวเนี่ยเราจะพาไปวัดพระแก้ววัดนู่นวัดนี้อะไรยังปกติแต่วันนี้นะโอ้โหแบบว่าเป็นมหกรรมจริงๆนะฮะ
คือเหมือนกับว่าให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาเยี่ยมชมในมหกรรมการประกวดพระเครื่องของเรา
ใช่
เพื่อที่จะเป็นการส่งเสริมว่าอันเนี้ยพระแท้แน่นอน
ถูกต้องครับผม
เรามีใบ certificate ด้วยการันตีให้ด้วยติดรางวัลมาแล้ว
อย่าง นั้นดีผมจะทำยังไงแบบว่าเมื่อกี้ได้คุยบอกว่าจะทำพระเครื่องให้เหมือนกับจิวเวลรี่ให้เหมือนกับเป็นเพชรเลยอย่างเงี้ยมีมูลค่าใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
เรามีใบ cer ให้มีอันนี้ออกมาจากนี้เอาของจริงไม่ใช่เอาไปแล้วของปลอมนะฮะ
ครับ
นะ
สามารถที่จะใช้งานได้แล้วก็ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามารับชมบรรยากาศการประกวดของเราได้เลย
ใช่อันนี้คือคิดเลยเมื่อกี้เดินไปเนี่ย
เป็นไคลแม็กซ์เลยนะฮะ
โอ้โหมันดีมากเพราะว่ามันเป็นอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเพราะว่าทางพวกเราเนี่ยมันก็ได้ดีใช่ไหมถ้าเกิดว่ามีนักท่องเที่ยวมาเดินหรือเอาเจ้าของมาดูเพราะว่าอีกอนาคตไม่แน่ถ้าเกิดทางจัดมาปุ๊บผมจะเชิญพวกกูรูจากต่างประเทศเอามาดูมาศึกษาดู
ครับ ครับก็คือตอนเช้าก็อาจจะไปไหว้พระในละแวกใกล้เคียงก่อน
ใช่ ใช่
อย่างเช่นวัดสะพานสูงตรงนี้
โอ้โห
หลวงปู่เอี่ยม
นั่นน่ะ
วัดสะพานสูงตรงนนทบุรี
ครับผม
ครับใกล้ๆไหว้หลวงปู่เอี่ยมเสร็จปุ๊บทานข้าวริมน้ำหลังจากนั้นปุ๊บช่วงบ่ายอากาศกำลังอบอ้าวเลยก็ตากแอร์เย็นๆเดินชมบรรยากาศภายใน
นั่นแหละ ใช่เอาบอกก่อนวันก่อนเนี่ยผมพา influ มานะฮะ
ครับ
influ ประเทศจีนมาประมาณ10 ท่าน
ครับ
พอมา10 ท่านเขาก็มาเที่ยววัดพระแก้ววัดอรุณไปแล้วแหละแต่ก่อนขากลับนะฮะขากลับพอดีได้ปรึกษากับอาจารย์แหม่มอาจารย์แหม่มให้พระสมเด็จมา
ครับ
วัดระฆังมารุ่นหลังคาโบสถ์นะให้มาเชื่อไหมพอให้มาเขารู้จักเขาจับปุ๊บเขาดีใจขนลุกเขาบอกนี่โอ้โหพุทธคุณแรงนี่ขนาดเขายังไม่เป็นคนนักเซียนเล่นเลยเขายังชอบเลยเพราะว่าที่จริงอะพระของไทยอะมันดีนะ
ครับ ครับ
มันดีนะแต่ถ้าเกิดขอให้ได้เป็นของแท้นะครับผม
ครับ นะฮะก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับทุกท่านที่อยู่ในงานครั้งนี้เป็นครั้งแรก
ใช่ครับ
แต่ครั้งที่2ที่3อาจจะมีนักท่องเที่ยว มาเยี่ยมชมภายในงาน
ก็ใช่ผมจะบอกว่าโอเคนักเที่ยวคือรู้จักถามจริงสมเด็จเอารู้จักมันรู้จักแต่ผมอยากให้มาได้บรรยากาศแบบซึมซับอย่างเงี้ยนะโอ้โหเนี่ยมาแต่ละคนแต่ละคนให้วิชาความรู้ถึงนั้นเลยขนาดผมไม่เคยมานี่เป็นครั้งแรกไม่เคยคิดว่าจะส่งพระเข้าประกวดวันนี้ก็ลอง sample ไปส่งไป3 องค์
ครับโอ้โห
นะ
ใบ ค่าคูปองกับกล่องเนี่ยราคาเท่าไหร่ครับ
ผมรู้สึกว่าที่มาองค์ละ600 บาท
องค์ละ600 บาท
ครับผม
3 องค์6 3 18 1,800 บาท
1,800
นะครับราคาเป็นมิตรภาพ
ถูกต้อง จะได้หรือไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสขอให้ได้เข้าประกวดเราหนึ่งในนั้นใช่ไหม
ครับ
ผมว่าทุกคนนะที่มาเนี่ย ที่จริงนะได้หรือไม่ได้ไม่รู้แต่อยากเข้ามาร่วมงาน
ครับ
ได้เข้าประกวดอย่างเมื่อกี้ที่พี่แหม่มบอกว่าส่วนหนึ่งเราได้ทำบุญให้กับโรงเรียนทวีธาพิเศษด้วยนะครับ
ครับ ครับ
นะก็ฝากทิ้งท้ายไว้ว่าโอเคนะในภาคอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะครับเดี๋ยวจะเจอกับกูรูอยากจะเอาพระไทยเนี่ยที่ดีแท้ๆนะฮะเข้าไปในสู่ตลาดโลกนะฮะไม่ใช่ให้มาหยุดอยู่ตรงนี้นะฮะไม่ใช่ว่าให้มีแต่มาประกวดก็มีแต่คนไทยคนไทยผมอยากจะแบบว่า โทษนะมีการซื้อขายระหว่างคนไทยกับต่างประเทศให้มากขึ้นครับผม
ครับผมก็ขอบคุณคุณซาโต้นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับก็คือรองประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยว
อุตสาหกรรมท่องเที่ยว แห่งประเทศไทยครับ
แห่งประเทศไทยก็มายืนยันกับเราแล้วว่าในการประกวดพระน่าจะเป็นที่สแตมป์ทองนะครับ หรือว่าใครจะจัดก็ตามเนี่ย
ใช่
เดี๋ยวอาจารย์ คุณซาโต้เนี่ยจะพานักท่องเที่ยวเข้ามาเยี่ยมชม
แต่ต้องบอกล่วงหน้าก่อนนะ
ครับ
นะ
ได้ครับอย่างล่วงหน้าของเราพี่กัญชลีวันที่เท่าไหร่นะครับ 29 มิถุนายน
โอเค
ที่นี่
เดี๋ยวออกไปบอกออกมาก่อนเดี๋ยวผมได้เรียนเชิญมานะฮะที่จริงเนี่ยวันที่
ครับ
23เนี่ยรู้ว่าจะมาประกวดเนี่ยมีคนที่ตัดหน้าให้ผมไปอยุธยายังไม่รู้เลยว่าโอเคว่าจะไปหรือเปล่ายังไม่รู้ 23 มิถุนายนที่อยุธยานะฮะ
ครับ ครับ ครับ
ก็ขอขอบคุณมากนะวันนี้นะฮะก็ยินดีกับทุกท่านนะที่มาร่วมงานนะอยู่ตั้งแต่เช้าถึงเย็นยังไม่ไปไหนเลย
ครับ
นะฮะ
ครับก็ต้องขอบคุณคุณซาโต้ครับขอเสียงปรบมือคุณซาโต้ครับ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับผมลำดับต่อไปครับหมวดแฟรงค์
ลำดับต่อไปครับผมจะเป็นการจับคูปองหางบัตรครับ เพื่อมอบรางวัลให้กับผู้โชคดีครับผม โดยของรางวัลครับผมจะเป็นสแตมป์พร้อมกรอบของไปรษณีย์ไทยครับ 2548 ครับผมเพื่อใครได้รางวัลเนี่ยก็ยกมือแล้วก็ออกมารับที่ด้านหน้าได้เลยครับ และผู้โชคดีท่านแรกนะครับผม หมายเลข 0020 ครับ ชื่อเจ้าของพระคุณบรรลือกุลวณิชครับผม ผู้โชคดีของเราท่านแรกครับ ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
ท่านบรรลือกุลวณิชครับ
ขอเรียนเชิญรับของรางวัลที่ทางด้านหน้าครับผม
ผู้แทนก็ได้ครับ
ท่านต่อมาครับหมายเลข0129ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตถ้าซ้ำจับใหม่นะครับ
หมายเลขถัดไปครับผมหมายเลข0929ครับผมหมายเลขคูปอง0929ครับอยู่ไหมครับผม ในนี้ไม่ได้ระบุชื่อมาครับผม แต่ระบุเป็น number ครับผม0929ครับ
คุณหญิงพระเครื่องครับ0929เชิญนะฮะ ก็โบกอย่างเดียวส่งเสียงมาด้วยก็ได้ครับ โอเคครับรับด้านนู้นเลยครับ
เรียนเชิญรับด้านตรงกลางได้เลยครับผม หมายเลขต่อไปครับผู้โชคดีครับผมหมายเลข1121ครับผม
1 1
1121ครับ อยู่ไหมครับผมหมายเลข1121ครับ
ถ้าไม่อยู่เราจะจับใหม่ใช่ไหมครับ
เราจะขอข้ามครับผม
ข้ามนะครับไม่จับใหม่ใช่ไหม
ข้ามแล้วเดี๋ยวจับใหม่ครับผม
ครับ
ตอนนี้เราหยิบมาก่อน10ครับผม เราจะนับ1ถึง5แล้วกันครับ1 2 3 4 5หมายเลข1121ครับผม
ขอทวนอีกทีเลขอะไรนะฮะ 1121ครับ
ถ้างั้นผมขออนุญาตข้ามนะครับหมายเลขต่อไปครับหมายเลข0889ครับหมายเลข0889ครับอยู่ไหมครับผม หมายเลขคูปอง0889ครับ งั้นขออนุญาตไปที่หมายเลขถัดไปครับผม หมายเลข1335ครับ1335ครับผม
1335คุณน็อตครับคุณน็อตเลขอะไรครับลองดูหน่อยนะฮะ
อยู่ไหมครับ1335ครับผม
คุณน็อต NGL รถเช่านะฮะเลขอะไรครับลองดูหน่อยครับ
งั้นเราขอข้ามไปที่หมายเลขถัดไปครับผมหมายเลข1152ครับ
เพื่อ
หมายเลข1152ครับผมอยู่ไหมครับ
1152ครับ
1152ครับ
ข้ามเลยนะครับ1152นับ1ครับ1152นับ2ครับและ1152นับ3ครับจับใหม่เลยครับ
หมายเลข1286ครับ
1286
1286ครับ มีไหมครับผมหมายเลข1286ครับ มีครับเรียนเชิญด้านหน้าเลยครับผมหมายเลข 1286 ครับ
ไหนครับยกมือนิดนึงครับ
กำลังเดินทางมาครับผมผู้โชคดีของเราครับ
โบกไม้โบกมือโอเค
อันนี้มีครับกำลังมา โอเคครับและผู้โชคดีท่านต่อไปครับหมายเลข1030ครับ
1286
หมายเลข1030ครับผมมีไหมครับ โอเคครับผมยกมือวิ่งมาอย่างไวเลยครับ
โอ้วิ่งมาแล้วฮะ เดี๋ยวใจเย็นๆครับเดี๋ยวล้มครับ
เรียนเชิญรับที่ทางด้านหน้าได้เลยครับผม หมายเลขต่อไปครับผม0785ครับหมายเลข0785ครับผม
0785ครับ
มีไหมครับถ้ามียกมือเราวิ่งมาเลยครับผมหมายเลข0785ครับ
มีไหมครับ0785นับ1ครับ0785นับ ไอ้ที่โบกมือนี่คืออะไรครับ ไม่พี่โบกมือคือยังไงฮะ0785ใช่ไหมครับ
0785หรือเปล่าครับ
ใช่ไหมครับถ้าใช่เดินออกมาเลยครับ ซ้ำเหรอครับ
โอเคงั้นขออนุญาตไปที่ท่านถัดไปครับผมหมายเลข1232ครับ
1232ครับ
1232ครับอยู่ไหมครับ
ซ้ำอีกแล้วครับ
หมายเลขถัดไปครับ1303ครับผม1303ครับ มีไหมครับหมายเลข1303ครับผม ถ้าไม่มีผมขอไปที่หมายเลขถัดไปเลยนะครับผมหมายเลข1106ครับ หมายเลข1106ครับผม มีไหมครับคูปองหมายเลข1106ครับ ถ้าไม่มีผมขออนุญาตข้ามไปที่หมายเลขถัดไปเลยนะครับผมหมายเลข1043ครับ หมายเลข1043ครับผม
จับใหม่นะครับจับใหม่ ขอขอบคุณนะครับ งานดีๆ งานสวยๆ งานที่เราจะจัดครั้งนี้เป็นครั้งแรก และเราจะมีครั้งต่อๆไปครั้งที่2ที่3นะครับ ของคุณพี่เลข
หมายเลขถัดไปครับผม 0837 ครับผม หมายเลข 0837 ครับ อยู่ไหมครับผม
0837 ครับ
ครับ หมายเลข 0837 ครับ
มีไหมครับ
มีไหมครับ ถ้ามีออกมาด้านหน้าครับ 0837 ครับ
คุณพี่ไหมครับ
โอเคครับ
0837 โอเคครับ ขอบคุณครับ
หมายเลขถัดไปครับผม 0851 ครับ 0851 ถ้ามียกมือขึ้นเลยนะครับผม
ยกมือก่อนนะครับ ไม่งั้นผมข้ามจริงๆนะ
โอเคครับเรียนเชิญรับด้านหน้าได้เลยครับ
ทางนี้ครับ 08 เลยนะ
0851 ครับผม
0851 โอเคครับเชิญรับได้เลยครับ
ถูกต้องครับ หมายเลขถัดไปครับผม 1077 ครับผม หมายเลข 1077 ครับ ถ้ามียกมือขึ้นเลยนะครับผม
1077 โอเคนะยกมือพร้อมโบก
โอเคครับกำลังมาที่ทางด้านหน้าแล้ว
แบบนี้เวลี่กูดครับ เสียน็อตเราเลขอะไรครับเนี่ย เสียน็อต
หมายเลขต่อไปครับ 1284 ครับ หมายเลข 1284 ครับผม
1284 คนไหนฮะ ตกลงกันให้ดี
โอเคครับ คนใหม่ครับ ออกมาด้านหน้าได้เลยครับผม
คูปองอยู่ในมือใครก็ของคนนั้นแหละฮะ
แล้วก็เหลือรางวัลสุดท้ายแล้วครับผม
ครับ
ได้แก่หมายเลข 1305 ครับผม 1305 ครับ มีไหมครับ ถ้ามียกมือเลยนะครับผม 1305 ครับ
ถ้าไม่มีเราจะข้ามนะครับ
โอเค ไม่มีผมขออนุญาตข้ามนะครับผม หมายเลขถัดไปครับ 0866 ครับ
0866 ครับ
หมายเลข 0866 ครับผม
0866 ครั้งที่ 1 0866 ครั้งที่ 2 และ
0866 ครั้งที่ 2
0866 ครั้งที่ 3 ครับ
3 ครับขออนุญาตจับใหม่ครับ อันนี้รางวัลสุดท้ายครับผม หมายเลข 0913 ครับ หมายเลข 0913 ครับ มีไหมครับ
ยกมือมาแล้ว รางวัลรอคุณพี่อยู่นะครับ
ครับ ผู้โชคดีท่านสุดท้ายของเราในวันนี้ครับ โอเคเรียบร้อยครับผมขอเสียงปรบมือให้ท่านพลเอกไมตรีเตชานุบาลด้วยครับผมสำหรับการร่วมสนุกกับเราในวันนี้ครับ
หางบัตรเก็บไปด้วยนะครับไปรับพระคืนครับ ครับสำหรับวันนี้กิจกรรมดีๆก็เสร็จสิ้นลงไปแล้วนะครับ ต่อ
ไปเป็นการ